โอเคครับผมนี่อยู่ในช่องไอซ์โรบุก้าแล้วผมอยู่กับบอลแล้วก็เกม PUBG นะเห็นมาแปลกๆวันนี้จะมาล่าที่หนึ่งนะ เอ้ยใช่ไหม
เอออาจจะคิดหนึ่งแล้วแต่ไม่จริงเออไอ้โง่
<laughs> โอ้โห เราจะมาล่าที่หนึ่งเว้ย
เมื่อกี้กูโคตรเทพอะกูฆ่าไป ร้อยกว่าตัวครับน้องส่งเดียวไง
เกิดอะไรกับตัวร้องอะไรกับตัวไอ้ห่าโดนยิงหัวแบะเลย <laughs> เราอยู่ต้องขวดหินเหรอเราต้องขวดหินเหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจังหวะแม่ง
แค่จะลุกขึ้น
นี้เราจะมาล่าที่หนึ่งเว้ย ไม่ได้ที่หนึ่งคลิปนี้ไม่จบ
เออไอ้เหี้ยมึงบอกเลยชาตินึงก็ไม่จบหรอก
<laughs> สุ่มๆแม่งไปเลย
สรุปไอ้เหี้ยเกิดเกิดมาปุ๊บก็ตายตุ่ม
เด็กก้อย
ไม่กูบอกว่า มึง คิดยังการสดครั้งแรกแบบหมายถึงว่าแบบถ้าถ้าไลฟ์สดครั้งแรกอ่ะ
ผมไลฟ์สดครั้งแรกเลย
เออ
ขนาดนั้นกันเจียว เอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วโหลดโอมเล็ตโอมเล็ตเล่นดีกว่า ไลฟ์สดไปด้วยลงคลิปไปด้วย โอ้ยกระตุกอะไรวะเนี่ย
ฉัน
<coughs> รู้สึกว่ามีลางว่าโหมดนี้เราไม่น่าจะรอดกันนะ
เชื่อกูไม่หรอก
<laughs> ไม่รอดอ่ะมึงพูดหาพวกอง นี่บอลเลยไปพรางตัวด้วยกันเลย
เดี๋ยวบันหมากจะ
<laughs> เราไม่รู้หรอกข่าวสาร PUBG เป็นยังไงสักแต่เล่นอย่างเดียวนะ เขาบอกว่าเมืองลูนเนี่ยมันมีของดีครับตรงตรงนี้ลงไปแม่งไม่ไม่มีแต่หาอะไรก็ไม่รู้
มึงมึงเปิดไอ้นั่นดูมึงเปิดเสียงอะทั้งหมดอะแหงนแหงนแหงนเหี้ยอะไรสักอย่างนึง
เหรอ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
เออ
พอเลย เอ็นเรกริงกริงกริง นี่เราจะลงไหนวะ ลงนี่แล้ว
เรื่องไหนก็ได้ตัวแล้ว
<laughs> ลงไหนก็ได้ตายแล้ว ใช่ปะลงไหนก็ได้ตายแล้ว ตอนนี้เรามีโอกาสตายสูงมากเว้ยคนมันจะต้องเดินมาหาแถวนี้เว้ยเพราะว่ามันเป็นระหว่างเมืองไง
เชื่อกู จะมี
ไม่เป็นไรเว้ยเรามีหลวงหลวงปู่น้ำโชค
กูล่วงไอ้เหี้ย หลวงปู่ล่วง ลง
อุ้ยเอเคอยากได้คิสเวกเตอร์หาคิสเวกเตอร์ไว้แรกกูดิ มาถึงก็เจอเสียงปืนเลยเว้ย กูว่าบอทชัวร์เลยที่แม่งยิงยิงอยู่เนี่ย
ทำไมกูดูปิงปิงวะ
กูกูเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยก็ ตอนไอ้เหี้ยตอนมาเล่นแรกๆแม่งไม่ปิงอะไรเลยแอบ
บอลมีศัตรูอยู่ใกล้ๆเรา
เออเห็นเห็นเห็น ไม่เห็นอะรู้ได้ยินเสียงตีนตีนชัดมากตีนชัดมาก
ไปยิงแม่งเลยไปยิงแม่งเลย
สำยี่เล้าไก่อะ มัน ไม่ได้มีปืน
ไอ้เชี่ยยิงเบาๆอย่างนี้แม่งบอทไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยโชว์โชว์ยิงบอทโชว์ ยิงบอทโชว์ยิงบอทโชว์
เอา
อืม
จบมา
มาถึงก็ยิงบอทโชว์อะครับ อือหือ แล้วว่าการเล่น Free Fire แล้วกลับมาเล่น PUBG อะไรเป็นอะไรที่ไม่ไม่ค่อยถูกกันอย่างแรงเลยล่ะ ใช่ไหมเอ็งว่าปะ เราเราเคยไปเล่น Free Fire อยู่ช่วงหนึ่งแล้วพอกลับมาเล่นเรายิงเข้ามาใน PUBG ยิงใครไม่โดนเลย มันล็อกเบ้าไง
ใช่ใช่ เออ
แต่ว่า Free Fire มันจะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเนาะ เฮ้ยได้หมวกสามเว้ยหมวกสามก่อนหนึ่งอะเฟี้ยวบ้าเฟี้ยวบ้าเฟี้ยวบ้าไม่อยากจะโม้อะ อยากได้คิสเวกเตอร์ว่ะ มีบ้านแถวเนี้ย
มันมันมัน สุด
โอ้ยที่อย่างนี้มันเกาะไม่ได้ฮะ
ทีนี้กูหลุด กูหลุดไอ้ไอ
เอาจริงดิ
เออนี่ไอ้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วใช่ปะ
เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไปเชื่อมต่อผิดเลยไอ้สัส
เอ๊ะใจหายใจคว่ำเลยทีเดียว
กูไปเชื่อมต่อผิดเลยไอ้เหี้ย ไอ้กูมีเยอะ เยอะเกินไปเหี้ย เยอะเกินไปรับไม่ได้ เออเนี่ย
คิสคิสคิสเวกเตอร์คิสคิสเวกเตอร์
โชว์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 
ไอวันคิสเวกเตอร์
อยากได้กูอยากได้
ไม่มีของเร็วแค่นี้ไม่มีของ
อยากได้คูณแปดอ่ะ
ผมไม่ใช่โควิดนะผมเป็นคนธรรมดาผมเป็นภูมิแพ้งูเป็นมาตั้งแต่เกิดเลยล่ะ
ไหนอะโคโควิดโควิดไม่ถูกกับความร้อนหรือเปล่าวะ
เออสมมติถ้าใครเป็นโควิดให้โดดลงหม้อต้มอย่างเงี้ย
ไม่กูถ้ามึงเป็นโควิดกูจะเอา ระเบิดไฟเผามึง
พ่องตาย
กู กูห่วงมึงนะเว้ยกูอุตส่าห์เป็นห่วงเพื่อน
ห่วงพ่อ
เอ้ยไอ้มาเดี๋ยวกูกำกำจัดโควิดให้มึงเอง
ไอ้ยี่กูไม่ได้เป็นไอ้สัส
อ่ะมึงจะเอาใช่ปะ เงา
อะไรหมดแรง ไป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 ข้างเมืองหน้ากันมันไม่มีของอะไรอยู่เลย
ไอ้ไอ้ข้างหน้าข้างหน้า
Marked a location. Watch out!
มีมีมี มีคน
เออปล่อยไม่ไปเถอะเราไม่ได้จะไปทางนั้นนี่
เออ
มานี่มานี่
กูอยาก ไม่กูไม่มีกระสุนนะเฮีย
จะไปกระสุนน้ำเชี่ยข้างหน้าที่เราจะไปไม่ได้มีโค้ด ไอ้ตรงสครูแม่งเดือดอยู่แล้วไอ้เชี่ย
ไม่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 มันวิ่งไปทางเดียวกับเรา
พี่เรายังเป็นเด็กอมมืออยู่แต่กูมีกระสุนเอาเอเคเปล่า
อยากได้กระสุน เอ เค ไอ้สัตว์
ก็มาเอาดิยึดไหม
ก็เอาส่งมาให้กูดิเย็ดแหม
นี่ได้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  ไว้หมดเลยอย่าปืนออกไปด้วยสัตว์
กูมีดับเบิล เอ เค ไง
<laughs> กระสุนหมดเปลี่ยนเปลี่ยนปืนเนี่ยเปลี่ยนปืน
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวมา
เออเดี๋ยวมาต้องไปยืนหาตรงกลางทุ่งหญ้าสวนาวันนั่นน่ะ
เชื่อกูเรารอด
เอ็ม พี เฮ้ยบอลบอลมันมันมันตดใส่กันแล้วมันตดใส่กันแล้วบอลมันตดใส่กันแล้ว
กูแป๊บนึง ไอ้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 อย่าเพิ่งไปรอกูก่อน
กูไม่ได้ลอง
แต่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  แต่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 
ให้กูขับไป ให้กูขับไปให้กูขับไป
แต่ แต่แต่แต่
ไอ้เชี่ยบอลข้างหน้ามีคน
แต่แต่แต่
ไอ้เชี่ยมันก็ไม่ทิ้ง
แต่แต่แต่
ไอ้เชี่ยมันก็ไม่ทิ้งมันก็ทิ้งกูเลยไอ้เชี่ยนี่
เออกูเห็นกูเห็นกูเห็นคนละ
กูยังหาคนไม่เจอนะฮะ
กูกูเห็นคนนี้กูตอนแรกกูกะว่าจะมาชนเฉย
เอ้ยอยู่บนนั้นปะวะ
ๆดูอยู่ดูอยู่
เดี๋ยว
มีอะไร เราเราเรามีอะไร
วงบีบช่างแม่งไอ้เหี้ย
ต่อต่อคือไม่อยู่
การอยู่กับที่มันไม่ใช่เรื่องดีนะ
กำลังดูอยู่ว่าไอ้เคียนั่นคนเปล่า เออเริ่มแก่ละเริ่มแก่ละ เริ่มแก่ละ สายตาฝ้าฟาง
เมื่อกี้กูเห็นกระทะ นี่ไงของรักของหวงกู
แล้ว กูได้แล้วแล้วนี่แล้ว
ไหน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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เห็นเห็นเห็นละ อยากเล่น
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเอ้ยที่หนึ่งที่หนึ่งเลย เราแม่งที่หนึ่งกูว่าใหญ่เท่าเกาะภูเก็ตเลยเว้ยเผื่ออาจจะใหญ่กว่าด้วย
ใหญ่เท่าเกาะ เกาะหัวฟองนะ
ครับพ่อ บ้านหลังนี้ต้องพอหลายคน อยู่กันเป็นกลุ่มๆเจอ เอ เค อีกแล้วชิบหาย
จะได้เสีย ยื่นหมูยื่นแมวเอา
เอ้ยหาหาคิดเวกเตอร์ให้กูก่อน
เอาเอง
เฮ้ยกูได้สกาละกูได้สกาละกูได้สกาละมาเอา เอ เค ดิ
เอาเปล่า
เอาไปไหนไหนคิดคิดเวกเตอร์คิดเวกเตอร์ไหนไม่เอาไม่เอาไม่เอาคิดเวกเตอร์ต้องเอาคิดเวกเตอร์ดิ
ก็ก็เหมือนกันแหละหน้านะ
อุ้ยไปรู้เลย เฮ้ยคิดเวกเตอร์คิดเวกเตอร์
ก็ที่มือ
เฮ้ย ไอ้เกียบอล เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ เหี้ยเลยวะ มันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอยู่ๆแม่งก็เดินเอ๋อเข้ามาไอ้เหี้ย
ก็กูกำลังโชว์อยู่นี่ไงในมือกู
ไอ้เหี้ยแม่งเดินแล้วแม่งก็ยืนจ้องกูเว้ยแม่งแม่งยืนจ้องกูแม่งก็แล้วกู มันไม่ค่อยหยิบปืนมากูยิงแม่ง เหี้ยแม่งสตันแดก
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยตอนแรกก็นึกว่าแม่งกลับเป็นหุ่นแล้วไอ้แหละ
สวัสดีนายทำอะไรอยู่
สวัสดีพ่อไอ้เหี้ยคิดเวกเตอร์กระสุนหมดแล้ว
กระสุนเบากูมีกระสุน
กูเอาสกาแทนดีกว่าวะกูว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นเหมือนตาที่แล้วอีกไอ้เหี้ยแม่งยิงใครไม่ได้สกากูหายเหี้ย
กูมีของแต่งกูมีกระสุนกูมีทุกอย่าง
สกาสกากูหาย
แต่กามึงอยู่นี่โง่ นี่อยู่นี่
อ้าวกูมาผิดบ้านนี่เอง แย่ว่ะ
เรามีไลฟ์อยู่ดูเราเราเรามีไลฟ์อยู่ดู ที่เกู
ไอ้เหี้ยกูเออแดกเลยเหี้ยเมื่อกี้ไอ้สัส
ที่เกูบรรจุได้สามสิบนัด
สำรวจทุกบ้านยัง
เดี๋ยวแล้วเก็บไปปะแก
ไปไปไป เฮ้ยไปนี่ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เหมือนนี้ไหม
ตามกูมา
นั่งเหรอ เอาอย่าเว้ง
เฮ้ยมาตรงนี้ตรงนี้ใกล้กว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เหมือนกูเห็นเสียงตีนคน ฮะเดี๋ยวนะกูได้ยินต้องต้องกูได้ยินเสียงตีนคนไม่ใช่กูเห็นเสียงตีนคน
ได้ยิน
เห็นเสียงตีนคน What the
ได้ยินหรือ
แล้วว่าเราถนัดแบบนี้กันเว้ย
ใช่ขนาดจนตายเลย
<laughs> อย่างนั้นก็ดีอะแบบฟกสตีนเมื่อกี้ ตอนแรกเราก็เล่นแบบนั้นกันเก่งๆไอ้บอลนี้ไม่กระสุน เอ เค
เออ แลกกับกระสุนเขียวอะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนกระจูเขียว เชี่ยบอลกูมีอย่างหนึ่งที่กูต้องบอกมึงว่ะ
แต่ว่า
ปวดขี้เฮีย
<laughs> ปวดขี้ยไม่ ขี้เลยขี้แตกเลยคนเราขี้แตกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอขอหลบหลังหินก่อนข้างหน้ามีสั่งปืนปวดขี้เฮีย
โอ้
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวก็ไปขี้แล้วกูจะคุยกับมึงไม่ได้
ขี้ไปคุยไปได้
ได้เว้ยแต่อย่าลืมว่ากูคุยกับมึงในคอมเว้ย กูเล่นโทรศัพท์ไปเปิดเปิดไมค์คุยในเกมไป
เออเออ นู่นนู่นนู่น
It'll do it sometime. Locked up on the button. Can't you do it?